สวัสดีน้องหนูๆทุกคนทั้งหลาย คลิปนี้เราก็จะมาทำ snow 5,000 snow กัน แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ พี่จะใช้ของทุกอย่างในตัวที่มี ซึ่งพี่เผลอกดใช้ Lucky Potion ไปแล้วอะ โดยการที่เราจะได้ snow ได้นั้น เราต้องกดที่ตัว E ตรงนี้นะอ่ะแล้วถ้าจะตัว brainrot ที่ติด snow เข้ามาในส่วนของเรา เราก็จะได้แต้มนั่นเอง ซึ่งเราต้องใช้การ์ดช่วยนะ ถ้าไม่ใช้การ์ดช่วยนี้เมื่อไหร่จะถึง 5,000 snow แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะทุกคน แล้วเร็วๆนี้พี่มีแจกของ อย่าลืมไปดูโพสต์ใน YouTube ของพี่ด้วย ก่อนอื่นเลยเรากดตัว E ก่อน นี่ เราก็จะได้กระเป๋าเออฮือพร้อมแล้วจ้า ฟึบนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดการ์ดใหม่หมดเลยเห็นไหมดิ การ์ดใหม่การ์ดใหม่ แล้วดูบอร์ด บอร์ดนี้เราก็จะได้รู้ว่าสวนของเรา damage เพิ่มเท่าไหร่ ความแรงเท่าไหร่นู่นนี่นั่นนะ ก็ทุกคนก็สามารถดูได้นะ แต่น้องๆน่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะ ใส่อะไร up อะไรเรียบร้อยแล้ว ใส่อะไรล่ะยังไม่ได้ใส่เลย มาแล้วก็จะเอาอันนี้แอสเซนเดนเนาะ แล้วก็เอาพวกนี้ออกแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราก็ใส่ godly ฟึบนี่ อุ๊ย เรามีแบบใช้ดีด้วย ใส่ไปเลย เฮ้ย หรือว่าจะใส่ limited ด้วยไหม limited ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมนะ มา โอเค ถึงเวลาแล้วใช้ Riot Potion ปุ๊บปุ๊บ เออ นี่30นาที แล้วก็ มีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดมี speed ก็จะใช้ speed ด้วย แต่พี่มีแค่นี้เออไปติดสถานะกันเลย อะไรเนี่ย นี่ไง โอ้โห ระดับ epic ได้เหรอ ได้อะไรระดับ epic ได้10เหรอ rare หนึ่งสองซับปุ๊บ ได้5 snow อันนี้แบบไหน อุ้ยไม่ติดการกลายพันธุ์เลยทุกคน แล้วเหมือนเขาจะมี potion ใหม่คือ potion ไฟนี่ ความสามารถพิเศษก็จะประมาณว่าถ้าเราใช้ปุ๊บใช่ไหมเจ้า brainrot ที่ออกมาจาก spawn ก็จะติดไฟเลือดก็จะลดประมาณนั้นเอง พี่ลืมไปพี่จะขึ้นของรางวัลที่ได้จาก snow นะ ก็ประมาณนี้เลยสามารถ cap ได้นะ แต่ ทุกคนน่าจะ ทำกันไปหมดแล้ว <laughs> แล้วพี่เพิ่งมาทำแล้วการกลายพันธุ์ snow เนี่ยเขาให้กลายพันธุ์คูณ3นั่นเองนะ เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเห็นไหมไปเดี๋ยวเราเอาไปแลกเลย เราต้องไปแลกเนาะฟึบกดใส่ ไปไง สวย ตอนนี้พี่สะสมได้310แล้ว เย้ลีกโอ้ยหลีกหลายพันเลยกู เอาไงดีเนี่ย ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ snow นี่ใช่ไหม เออไอตัวนี้เนาะ มันเป็นพืชใช่ไหม เดี๋ยวลองไปปลูกกันว่ามันได้หรือเปล่านะหมายถึง damage อะ damage มันได้หรือเปล่า <laughs> สรุปปลูกปุ๊บ damage 10,000แฮเลย แล้วพี่ได้ลูกตุ้มนีออน โอ้โห ดูยืนคู่กับพี่ snowman น่ารักเกินต้าน <laughs> ระหว่างรอเรามาสกัดพืชทำอะไรก่อนไหม แต่ว่า โอ้โห สกัดพืช7ครั้ง10ครั้ง ซื้อเมล็ดง่ายกว่าอีก เนี่ยซื้อเมล็ด ซื้อเมล็ดกี่รอบนะ20กว่ารอบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดซื้อเลย กระเป๋าเราเยอะอยู่ละ แล้วก็ กดดูโฆษณา กดดูโฆษณาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ซื้อพืชใหม่ ดูสิ เออ คือเหมือนเห็นน้องบางคนบอกว่าในมือถือไม่มีจริงๆหรอ มีใครมีไหมแบบเล่นในมือถือแล้วโฆษณามันขึ้นแบบเนี้ย เออ พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ มาลองไปดูเสร็จหรือยัง โอ้โห ซื้อ2รอบก็ได้ power เลย แล้วเขาเปลี่ยนหน้าต่างกิจกรรมด้วยเห็นไหม เป็นสายฟ้า power แล้วเขาให้เอาพืชมาใส่ได้เดี๋ยวดูซิ โอ้โห อันนี้เอาไว้แจกดิ อยากให้พี่แจกหรือเปล่า ดู โอ้โห อันนี้ก็คือ damage 1,500,000 พี่ก็จะเอาไปแจกนั่นเอง เห็นไหม 1,500,000แล้วเนี่ย โอ้โห มีใครอยากได้บ้าง ถ้าใครอยากได้ก็รอดูไลฟ์สดพี่เลย ทุกวันอังคารพุธ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็จะเจอพี่ทุกวันอังคารพุธนั่นเองตอนดึกๆ ก็ฝันร้ายคนนอนเช้า แต่ฝันดีคนนอนดึก <laughs> มาใส่ต่อ โอ้ย หัวทางอีกยาวไกลทุกคน ไหนดูดิ ซื้อ potion เท่าไหร่ ไปที่ shop ฟึบเลื่อนลง199 Robux เลยเหรอแปลว่าเนี่ยดูดิทั้งเนื้อทั้งตัวมี 3-4 Robux จัดไปขั้นที่2ฟึบดีได้การ์ดมา มันจะถือวะเนี่ย มาระหว่างรอ ดิมาเปิดกล่อง2กล่อง เราจะได้เมล็ด OP หรือเปล่า1 2 3เฉียดไปนิดเดียวไม่เป็นไร ถือว่ายังโอเคอยู่หรือเปล่า อันนี้คือได้แบบ โอ้โห <laughs> โอ้โห ที่ไม่ใช่โอ้โห มีใครได้ยังไอ้เมล็ดอันเนี้ยอัน1อัน2เนี่ย พี่ยังไม่ได้เลยอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยทำไมโชคไม่ดีขนาดนี้ เหมือนครึ่งชั่วโมงเราจะได้เกือบพันนะ แล้วถ้าเราอยากได้ 5,000 snow เราต้องอยู่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ไปเติมกันต่อ ตอนนี้ Riot Potion พี่เหลือไปถึง20อันแล้ว ตึงมาก มา700เราได้ EXP แล้ว700อุ้ยต่อไป 1,000 เราจะได้ไข่ โอเค เดี๋ยวดูซิ XP Star มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูซิมี13 XP Star เมื่อกี้พี่ไปรับของมา พี่ได้ไข่มาด้วย ดูสิ ไข่ Battle Pass เลยลองดูซิ ปึ๊บ 1 2 3ได้แหละ ตัวอะไรวะ 1 2 3 5 พาวมา 1,000 snow ฟึบ ไป เรียบร้อย แล้วก็ต่อไป1,400 เดี๋ยวพี่ skip ให้แล้วกัน
A few moments later.
ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง 2,000 กว่าแต้ม โอ้ย เกือบจะ3ชั่วโมงอยู่แล้ว Riot Potion มีแค่5แล้วพี่เห็น อือหือซานต้านั่งรถเข็น อยากได้เดี๋ยวดูซิว่ามันเป็นยังไง skip เลย โอ้โหแล้ว skip ช้าด้วย กดซื้อเลย เรียบร้อยไปรับของรับของเลย ฟึบอันนี้ก็รับเหมือนกันดี แล้วก็ skip ต่อเลย 29 Robux 1 2 3ปึ๊บเรียบร้อย อ่ะ อันนี้เป็นเพิ่มการกลายพันธุ์อันนี้ก็อุ้ย300อุ้ย ดูสิ อุ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มาไง <laughs> เอ๊ะ มาไงวะ โอเคมาข้าม29 Robux ตอนแรกมัน19ไม่ใช่หรอ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนราคาเฉยเลยอะไรเนี่ยเกม เปลี่ยนราคาทำไม1 2 3 10 กิโล หน้าตามจะเป็นยังไง1 2โอเค อุ้ย โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ตัวอะไรอีกแล้ว อันนี้มันบังคับ โอ้โห เดี๋ยวนะ มีตัวนี้ด้วย นี่บังคับให้เรา skip ปะเนี่ย อ้าว หมดแล้ว <laughs> โอ้ย Robux หมดแล้วทุกคน พี่เพิ่งสังเกตว่ามันมีกล่องพรีเมียมด้วย แล้วก็กล่องธรรมดา มันแตกต่างกันยังไงอะไหนลองเปิดสิ ลองเปิดกล่องธรรมดาก่อน ปึ๊บ กล่องธรรมดาน่าจะไม่ได้อะไร เออ ตามคาดเลย มากล่องพรีเมียมปุ๊บเราจะได้ของดีแน่ๆเลยทุกคน1 2อาจจะยัง อ่ะ อีกกล่องหนึ่งไหนดูซิกล่องพรีเมียม เออ ก็อาจจะยังเหมือนกัน มาเรา skip ต่อเลย ปึ๊บ นี่ ไปเสก Robux มา <laughs> เย้ ได้แล้ว อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกกันท้ายคลิป นี่ อุ๊ย อันนี้สุดๆแล้วปะอ๋อ อันท้ายสุดก็จะเป็นอัน25นั่นเอง มี25ขั้น เดี๋ยวเรา skip เลย เรียบร้อย skip แล้วได้การ์ด shiny มาสุ่มแล้วก็เพิ่มสถานะนั่นเองนะ ดูสิ เฮ้ย แต่เราเหลืออีกนิดเดียวนะเนี่ยเหลืออีก40 power แต่ช่างมันเถอะไป skip แม่งเลย1 2 3ไป29หรือว่าโอ้ restart ได้ด้วยนะ กดเคลมเลยได้10กิโลนะ แล้วก็เมล็ดพืชนั่นเองมันมีแจกตรงนี้ได้ด้วย ก็คือสายฟรีก็ได้ด้วยเหมือนกัน ตัวที่เราได้มาเมื่อกี้1 2 3 11,000เดี๋ยวเรากด restart ดิ1 2 3 restart ฟรีเหรอ ว้าว เอา restart ฟรีแล้วไงอะทำไมของขวัญมันไม่ขึ้นอะเอ้าปกติของขวัญจะขึ้นไม่ใช่เหรอ แล้วพี่มีใคร limited snow 1 2 3มาสุ่มกันนี่นกฮูกสักตัวไป นกฮูก snow ตามนั้นแหละไป11กิโล snow ติด snow อีกฟองหนึ่งจะได้อะไรนกฮูกไปเฮ้ยได้อามินนะ เดี๋ยวดูซิหน้าตามันจะเป็นจังไดดิ1 2 3ปุ๊บ โอ้โห 22,000นะ อันนี้ก็ 37,000 เฮ้ยแต่ไม่ดีอีกแล้ว ขายทิ้งหมดตอนนี้ อ่ะ เรียบร้อย เป็นกำลังใจให้กับช็อกพี่ กดไลค์กด sub ด้วยนะทุกคน ตอนนี้ Riot Potion ในตัวพี่หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว เวลาทั้งหมดที่เหลือก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆถ้าเวลาหมดแล้วยังไม่ถึง 5,000 snow ก็ตามนั้นนะทุกคน แล้วเมื่อกี้พี่ได้ใช้ Fire Potion แล้วดูเลือดมันลด โอ้ย กระจึงหนึ่ง <laughs> นึกว่าจะลดเยอะกว่านี้แล้วเนี่ยถ้าทางที่ดีเนี่ยเอา speed potion มาให้ดีกว่า แล้วก็ใช้หมดซะด้วย เนี่ยไปดูใน shop มันไม่มี speed potion ให้ มีแต่ Riot Potion แล้วก็มีเหรียญซื้อ แต่ไม่มีน้ำยามาให้ สต็อกไม่มีเฮ้ยเซ็ง ตอนนี้เลยอีกนิดเดียวก็จะถึง 5,000 แล้ว แล้วพี่ก็มีพอดี ไปกดเลย เราก็จะได้น้อง snowman เจ้าน่ารักมาได้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวดูหน้าตาสิ อย่าบอกนะ เขาให้เราเป็น โอ้โห เขาไม่ให้เราปลูก เขาให้เราเป็นตัวเลย <laughs> ได้ระดับโกมา เดี๋ยวดูซิว่าราคามันเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวลองมาใส่เลย หนึ่ง สอง สามปุ๊บ โอ้ 15,000เองเหรอ ก็จะเป็นตัวตีไกลนะ โอเค มากันเราลองปลูกอีก 3 ต้นที่เหลือกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค เอา star fruit ออก แล้วก็เริ่มปลูกกัน ใส่น้ำยาปุ๊บ นี่ มีแค่น้ำยาตัวเดียวก็โอเคแล้ว หรือเปล่า เมล็ดใหม่อีก 2 อัน แล้วก็ใส่พรีเมียมปุ๊บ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 เดี๋ยวดูซิเราจะได้ต้นตัวบึ้มๆโตๆหรือเปล่านะ พี่ลืมใส่ big size ทุกคน ใส่ตอนนี้ทันไหม น่าจะไม่ทันนี่แล้วก็เกิดละ <laughs> ลืมใส่ <laughs> สภาพ มันดึกแล้วเนาะ มันก็อาจจะเบลอๆหน่อยเดี๋ยวดูซิ 7 6 5 4 3 2 1 0น่ารักอีกตัว โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ติดโก 33,000มีค่อยเท่าไหร่เลย อันนี้ 12,000 อันนี้ 2,100 โอ้ยเดี๋ยวดูหน้าตาน้องสิอือดูดิ ว้าวงั้นคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดซับด้วย